เอวาอยู่ไหนก็ไม่รู้ หวีผมอ๋อหวีผมหวีผม เอวาอยู่ไหน เอวาอยู่ไหนเอ๊ะเอวาอยู่ไหนนะ เฮ้ย เฮ้ย มีผมอีกแล้วเออมีผมมีผม
บีม
โอ้โห อ๋อ มันทำไมซนเลยโอ้ยเหมือนผู้ชายเลยไม่เอาแล้ว เอวาอยู่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย ไอ้ ไอ้ พอแล้วนะเหนื่อย